รายได้ หมื่น บาท ออกรุ่นไหนฟรีดาวน์ได้บ้างครับ วันนี้พี่เด่นพาไปดูนะอย่างเช่นตัวนี้เลยสปอร์ตนินจาสามร้อยเริ่มต้นฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ สามพัน ต้น สี่สิบแปด งวด สี่ ปีอ่ะตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะ อาร์ สาม นะเป็นรถที่ว่าแม่งโคตรแรงสองสูบนะเริ่มต้นฟรีดาวน์เหมือนกันพอประมาณ สามพัน ต้นๆ สี่สิบแปด งวด หรือว่าจะเป็นทรง naked นะ เอ็ม ที ศูนย์สาม โฉมใหม่เลยตัวนี้นะฮะราคา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทได้โฉมใหม่ไฟหน้า แอล อี ดี โช้คหน้า upside down สองสูบนะฮะเริ่มต้นฟรีดาวน์เหมือนกันผ่อนอยู่ประมาณ สองพัน ไปปลายหกสิบงวดห้าปีนะอ่ะต่อมานี่เห็นปะ ซี บี อาร์ สองร้อย อาร์ อาร์ นะฮะสปอร์ตแท้ที่แท้จริงเลยนะเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ สี่พัน ต้นนะประมาณนั้นหกสิบงวดห้าปีแต่เริ่มต้นฟรีดาวน์ได้เหมือนกันนะฮะตัวนี้นะอ่ะตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะนินจาสามร้อยสองคันนี้เริ่มต้นฟรีดาวน์เลยผ่อนได้สี่ปีนะฮะ สามพัน ต้นเหมือนกันนะอ่ะตามมาอ่ะนินจาสี่ร้อยนะพี่ครับอยากได้คลัตช์ที่บอกว่าสี่ร้อยได้ตัวไหนบ้างครับนี่ตัวนี้นินจาสี่ร้อยนะเริ่มต้นฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ สามพัน ประมาณ สามพันห้าร้อย ฟรีดาวน์หกสิบวันห้าปีอ่ะต่อมาตากล้องตามมาเลยนะฮะเราเข้ามาดูในร้านต่อว่ามีคันไหนบ้างนะฮะมาดูเลยในร้านโคตรเยอะนะมาดูนะครับนี่ X-Max เราก็มีนะ X-Max จะได้ฟรีดาวน์ไหมได้ฟรีดาวน์อาจจะมีงบนิดนึงอันนี้เสริมนิดนึง X-Max ได้ฟรีดาวน์ไหมไม่ได้มีงบสักหมื่นสองหมื่นได้แน่นอนนะหรือว่าจะเป็นนี่เห็นปะนินจาสี่ร้อยฝั่งนี้เริ่มต้นฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ สามพัน กลางๆนะไม่ว่าจะเป็นตัวสีเทาสีเขียวสีน้ำเงินสีฟ้าเริ่มต้นฟรีดาวน์นะผ่อนอยู่ประมาณ สามพัน กลางๆประมาณนั้นหกสิบวันห้าปีเอ็มนี่เห็นปะ เอ็ม ที ศูนย์สาม เหมือนกันสีดำไม่โคตรน้อยนะตัวนี้นะใครที่บอกว่าอยากได้ฟรีดาวน์ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะฮะเอาง่ายๆว่าเป็น อาร์ สาม คลัตช์ที่ไม่เกิน สี่ร้อย ซีซี ครับเป็นสปอร์ต naked นะเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์เลยผ่อนประมาณ สามพัน ต้นๆประมาณนั้นถึง สามพัน กลางๆนะฮะบางตัวก็ผ่อนประมาณ สี่พัน ประมาณนั้นเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ทุกคันใครที่บอกว่ารายได้หมื่นต้นๆนะหมื่นหนึ่งพันหมื่นสองพันหรือว่า หนึ่งหมื่น เริ่มต้นอายุงานก็ขอสักหกเดือนถึงหนึ่งปีนะเริ่มต้นฟรีดาวน์ทุกคันเลยใครที่บอกว่าอยากได้มาหาบิวไว้ได้นะครับเพราะว่าของเราค่าจัดไฟแนนซ์ลูกค้าไม่ต้องเสียค่าโอนไม่ต้องเสียภาษีพรบทั้งหมดลูกค้าไม่ต้องต่อเราจ่ายให้ฟรีและแต่ไม่พอเราจัดส่งรถฟรีทั่วประเทศนะวันนี้ใครที่บอกว่าอยากได้รถบิ๊กไบค์มือสองนึกถึงร้านบิวไวเจอกันใหม่นะครับ